ครับนี่ผมนิกนะครับ วันนี้มาคุยนิดหน่อยถึงเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือมีคนหนึ่งเขาเข้ามาในเพจผมนะเขาก็มาเห็นรูปที่ผมโพสต์เอาไว้ซึ่งเป็นรูปที่ถ่ายนานแล้วแหละนะครับแต่พอดีมันเป็นรูปที่ผมใส่ wristband นะที่ wristband ไอ้หนังสติ๊กนะที่ใส่ข้อมือ สีเหลืองนะครับที่ผมใส่ไว้สีเหลืองเขาก็เลยโวยวายใหญ่เลยนะว่าโอ้โหนี่ไหนว่าคุณนิกว่าเป็นอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนะทำไมเอาเจ้านะทำไมใส่ wristband สีเหลืองมันก็พวกพันธมิตรอะไรพวกนี้นะ เขาคงคิดไปอย่างนั้นนะครับคือไอ้ wristband ที่ผมใส่นี่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพันธมิตรปนมดอะไรเลยนะคือผมอยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนะครับคุณต้องเอาความคิดออกนอกกะลานิดๆนะครับคนที่อยู่นอกประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้มีเรื่องอย่างนี้อยู่ในสมองเลยนะครับไอ้ wristband นี่เป็น wristband ของอะไร Live Strong ซึ่งเป็น wristband ที่เขาขายกันทั่วโลกนะครับ87 ล้านกว่าเส้นของ Lance Armstrong ที่เป็นนักปั่นจักรยาน Tour de France นะ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองหรืออะไรทั้งสิ้น นะครับแต่ว่าคือผมไม่ได้อยากจะยกตรงนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นคุยในวันนี้แต่ว่า ไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาทำให้ผมมีความรู้สึกไม่มีความรู้สึกฉุกคิดขึ้นมาว่าอะไรมันเป็น hang up นักหนาสำหรับบางคนที่บอกว่าโอเคเขากำลังต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อเสรีภาพของคนนะครับแต่ยังมี hang up เกี่ยวกับเรื่องสีเสื้อนะ แต่ยังมี hang up อยู่เรื่องสีเสื้อหรือว่าการแต่งตัวการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะบอกให้นะครับถ้าคุณอยากจะ fight เพื่อประชาธิปไตยเพื่อเสรีภาพของคนในสังคมในประเทศไทยนะคุณจะต้องข้ามจุดนี้ไปให้ได้นะ ถ้าคุณข้ามจุดนี้ไม่ได้คุณไม่ต้องไปฝันเลยนะว่าจะมีสังคมที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบมีเสรีภาพในการที่จะแสดงออกสำหรับประชาชนทุกคนในเมืองไทยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ข้ามจุดนี้ไปให้ได้นะครับ คือยังไงอ่ะ คุณต้องเข้าใจนะว่าการที่จะต่อสู้เพื่อเสรีภาพในสังคมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า คุณจะต้องชนะแล้วทุกคนอื่นที่เขาเห็นชอบไม่เหมือนคุณเนี่ยแพ้หมด นะครับต้องปราบมันให้ราบคาบนะถ้าคุณไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตยคุณห้าม นะถ้าคุณอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยต้องใส่สีแดงเท่านั้นหรือถ้าคุณเป็นสลิ่มใส่สีเหลืองเท่านั้นนั้นมันไม่ใช่นะครับผมจะให้เรามองข้ามมองภาพกว้างๆกันนั้นหน่อยนะครับ คือ ต้องเข้าใจให้ถูกว่าเสรีภาพคืออะไรนะครับ เสรีภาพในการแสดงออกผมจะบอกให้คุณนะเสรีภาพในการแสดงออกก็คือเสรีภาพอันเดียวกันกับการที่จะ เลือกที่จะไม่แสดงออกหรือว่าเสรีภาพในการที่จะรักอะไรสักสิ่งหนึ่งเนี่ยมันก็คือเสรีภาพอันเดียวกันกับที่เขาจะเลือกที่จะไม่รักเข้าใจไหม นะครับไอ้ความคิด ที่ว่าถ้าฉันจะไฟอะไรฉันจะต้องชนะแบบราบคาบปราบไอ้คู่ต่อสู้ให้มันแบบหมอบจนแบบสู้ไม่ได้อีกแล้วเนี่ยไอ้ความคิดเนี่ยมันผมจะบอกให้นะมันสลิ่มคุณเข้าใจไหม ส มันเป็นความคิดสลิ่มสลิ่มก็ทำอย่างนั้นนะคุณลองคุณดูสินะในไอเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแดงทำอะไรก็ผิดหมดนะสลิ่มทำอะไรก็ถูกหมด นะทุกวันนี้สลิ่มมันคิดว่ามันชนะนะเพราะว่าแดงทำอะไรไม่ได้ขยับเขยื้อนตัวอะไรก็ไม่ได้นะครับเขามีความรู้สึกว่าเขาชนะนะ แต่ ผมไม่อยากให้พวกเราเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้ความคิดพวกเราเป็นอย่างนั้นเพราะสลิ่มมันก็คือสลิ่มเข้าใจไหม สลิ่มมันไม่ได้มีแต่สีเหลืองนะสลิ่มมันมีสีแดงด้วยเข้าใจป่ะ คือ ถ้าเราคิดกันอยู่แค่นี้นะคุณไม่ต้องไปฝันหวานนะว่าจะได้ประชาธิปไตย แค่ความปรองดองในสังคมความปรองดองในหมู่บ้านที่คุณอยู่เองคุณก็ไม่ได้นะ มันไม่เป็นไปไม่ได้นะครับคุณก็ดูดิที่มันกำลังบอกว่าปรองดองปรองดองกันอยู่ในทุกวันเนี่ยนะครับมันทำอะไรที่จะไม่ให้ไม่ปรองดองนะมันมีสองมาตรฐานใช่ไหม แล้วปรองดองได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้ การที่คุณ จะได้มาซึ่งเสรีภาพเนี่ยอย่างในอเมริกาเนี่ยนะครับเขาส่งทหารไปรบนะครับที่ตะวันออกกลางอะไรพวกนี้ เขารบทำไมนะเขารบเพื่อจะ defend freedom นะครับเพื่อจะต่อสู้ปกป้องเสรีภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนอเมริกันที่นี่ที่สามารถที่ออกความคิดเห็นอะไรต่างๆได้หมดนะครับไม่มีใครมาบอกว่าโอ้คุณจะคิดอย่างนั้นไม่ได้หรือคุณจะคิดอย่างนี้ไม่ได้นะคุณถ้าคุณจะคิดถูกคุณจะต้องคิดเหมือนฉันถ้าคุณจะคิด ไม่เหมือนฉันนี่แสดงว่าคุณใช้ไม่ได้นะครับอันนั้นมันทาลิบานนะครับอันนั้นพวกทาลิบานอันนั้นพวกไอซิสนะครับอันนั้นพวกสลิ่มเข้าใจไหมสลิ่มมันคิดอย่างนั้นผมไม่อยากให้พวกเราคิดอย่างนั้นนะครับ มองข้ามให้ไกลกว่านั้นผมอยากจะบอกให้เสื้อแดงเสื้อเหลืองอะไรพวกนี้นะมันกีฬาสีนะครับเราไม่ใช่เป็นเด็กช่างกลสองโรงเรียนมาตั้งมาตีกันนะเพราะว่าเครื่องแบบใส่ที่เราใส่มันเป็นเครื่องแบบไม่เหมือนกันก็เลยต้องมาฆ่าฟันกันหรือว่ารบกันราฆ่าฟันอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ สังคมยังอยู่อย่างประชาธิปไตยนะครับสังคมยังอยู่ด้วยประชามติถูกต้อง แต่คุณจะต้องเข้าใจว่า คุณจะต้องให้สิทธิของคนที่เขาคิดไม่เหมือนคุณนะครับที่จะคิดต่างจากคุณ ต่างคนต่างคิดนะครับแล้วถึงเวลาก็มาโหวตกันว่าใครเป็นเสียงข้างมากแล้วก็ไปตามนั้นนะครับไปตามครรลองของประชาธิปไตย คุณบอกว่าคุณไม่เอาสถาบันกษัตริย์เนี่ยโอเคผมเห็นด้วยผมก็ไม่เอา นี่หรอกกษัตริย์ภูมิพลไม่ได้เป็นอะไรกับผมนะครับไม่ได้เป็นพ่อผมนะครับ ผมไม่สนใจอยู่แล้วนะคนที่บอกมโนมาบอกว่าผม เอาเจ้าล้มเจ้าอะไรพวกนี้เขาไม่รู้ they don't know what they're talking about โอเค นั้นผมไม่อยากให้ พวกคุณ มีอาการสลิ่มอย่างนั้นเข้าใจไหม มัน that's not us มันไม่ใช่เราเข้าใจไหม คือเราต้องมองข้ามจุดนี้ไป พวกที่เขามีปัญหากันทั่วโลกเนี่ยนะคุณลองสังเกตดูนะปัญหาที่มันมีอยู่ทั่วโลกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอิรักก็ดีนะ ซีเรียก็ดีหรือว่าที่รวันดาก็ดีนะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนสองกลุ่มนะ คิดไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่ยอมรับความคิดของกันและกันนะแล้วก็ลุกขึ้นมาฆ่ากันนะครับในรวันดาฆ่ากันเป็นล้านเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะฮูตูกับทุซีใช่ไหม เข้ากันไม่ได้นะครับพวก พวกทุสิเป็นพวกคนกลุ่มน้อยนะครับถูกคนกลุ่มใหญ่ ไงอ่ะกดขี่ข่มเหงนะครับออกกฎหมายมาที่จะกดขี่ข่มเหงเขาวันหนึ่งเขาทนไม่ได้เขาก็ลุกขึ้นมา ฆ่านะในอิรักก็เหมือนกันในอิรักก็เหมือนกันนะครับพวกมุสลิมที่ฆ่ากันทุกวันนี้ในตะวันออกกลางก็เหมือนกันนะครับนิกายสองนิกายเชียร์กับซุนนีนะ ตอนซัดดามเป็น มีอำนาจอยู่ ซัดดามก็เป็นซุนนีนะครับ ไม่สนใจที่จะฟังเสียงข้างมากในประเทศซึ่งเป็นเชียร์มุสลิมนะครับ ก็ทุกวันนี้ที่มันไอ้ที่พวกไอซิสที่มันกำลังพยายามจะยึดอิรักพวกนี้พวกไหนล่ะพวกซุนนีใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ผมไม่อยากให้ สังคมไทยเราเป็นอย่างนั้นนะมันทุกวันนี้มันก็แตกแยกพออยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมมองเนี่ยนะที่ ผมเชื่อว่าแม้ว่าคุณทักษิณเองเขาก็มองเขาก็คงคิดเหมือนกันนะ ตอนทักษิณไปมีอำนาจอยู่ในประเทศเนี่ยนะเขาไม่เคยต้องแคร์เลยนะว่าในสภาใครจะคิดยังไงอะไรเขาสามารถที่จะ ได้โหวต เกือบ60 กว่าเปอร์เซ็นต์ในสภาเนี่ยนะเก้าอี้เป็นของพรรคไทยรักไทย60 กว่าเปอร์เซ็นต์ในสภาเขาไม่เคยต้องง้อเลยนะว่าพรรคการเมืองไหนคิดอะไรมันทำให้คนที่เป็นเสียงข้างน้อยอ่ะเสียงส่วนน้อยเนี่ยเขามีความรู้สึกอึดอัดคุณเข้าใจความรู้สึกอึดอัดไหม แบบที่คุณอยู่รู้สึกอยู่ทุกวันนี้นะครับตอนที่ไอ้พญาเฮียมันยึดประเทศมาแล้วคุณรู้สึกอึดอัดเนี่ยแบบเดียวกันน่ะนะครับ ทำอะไรไม่ได้คือเรื่องของเรื่องคือปัญหาก็คือว่า ปัญหามันมีอยู่สองฝ่ายก็คือหนึ่งทักษิณ ไม่เคยคำนึงถึงเสียงส่วนน้อย นะครับและสอง <coughs> พรรคฝ่ายค้านหรือพรรคประชาธิปัตย์เองมันก็ไม่มีน้ำยานะครับเขาไม่เคยที่จะต้องมานั่งแคมเปญเพื่อจะเรียกเสียงของประชาชนเพราะมันครองอำนาจมาไม่รู้กี่ ยุคกี่สมัยนะครับ พวกฝ่ายอำมาตย์ก็ถือหางอยู่ตลอดเวลาไม่เคยเยอะต้องมานั่งรณรงค์หาเสียงทุกวันนี้มันก็เหมือนมันแคร์ประชาชนที่ไหนมันไม่แคร์ประชาชนนะ ฝนตกมาวันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่กรุงเทพน้ำท่วมนะครับไอ้พญาเฮียบอกว่าใครน้ำท่วมก็ให้ปลูกบ้านใต้ถุนสูงหน่อย วันนี้ผู้ว่ากรุงเทพมาว่าให้คนย้ายขึ้นมาอยู่กันบนดอยนะ ผมไม่เข้าใจว่าพวกนักการเมืองพวกนี้มันมีขี้ในสมองหรืออะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันพูดออกมาแต่ละคำเนี่ยมันเหมือนกับไม่แคร์เลยว่าความประชาชนรู้สึกยังไง มันไม่สามารถที่จะเรียกร้อง หรือว่า ดึงดูด คะแนนเสียงของประชาชนได้ ยิ่งทำให้มันแพ้เขาใหญ่ประชาธิปัตย์พรรคแมงสาบเนี่ยไม่ได้ชนะเลือกตั้งมา20 กว่าปีแล้ว นะครับ บวกกับทักษิณไม่แคร์นะครับไม่แคร์เลยว่าพรรคฝ่ายค้านจะเป็นยังไง มันยิ่งทำให้สังคมยิ่งแตกแยก มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะไอ้เรื่องนี้มันเป็นแทบทุกที่นะไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางอเมริกาเองก็เหมือนกันนะครับ ทุกครั้งนะทุกครั้งที่เดโมแครตหรือรีพับลิกัน ได้โหวตเสียงข้างมากในสภาล่างหรือสภาสูงหรือว่า ได้ทำเนียบขาวนะครับถ้าได้ทั้งหมดทั้ง3อันเนี่ย เริ่มไม่มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าไม่ค่อยแคร์โหวตเสียงฝ่ายค้านเท่าไหร่ในสภา ทำให้เวลาเลือกตั้งอีกทีหนึ่งแพ้ย่อยยับนะครับ แต่เรื่องของเรื่องก็คือตอนนี้ไอ้พรรคแมงสาบเนี่ยมันไม่มีปัญญาแค่นั้นเองนะครับไม่มีปัญญาที่จะแก้ไขสถานการณ์เล่นเปลี่ยนเกมไม่เป็นก็เลยเล่นเอาแบบล้มกระดานแม่งซะนะครับแล้วก็เริ่มใหม่พยายามรอกินในพวกไอ้ตำแหน่งนายกส้มหล่นเอา มันไม่มีน้ำยาจนกว่าที่ประชาธิปัตย์จะมีน้ำยาที่จะเข้ามาสู้ ในสนามของไอเดียในสนามของความคิดนะครับ คุยกันถึงเรื่องในแง่ของนโยบายชาติบ้านเมือง ถ้ามันยังทำอย่างนั้นไม่ได้ สูญพันธุ์แน่นอนที่บอกให้ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องนี้กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่กำลังจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่ในเสาร์อาทิตย์นี้ที่จะถึงนี้ แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะมาคุยกับพวกเราถึงเรื่องไอ้จุดนี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่ที่เราสู้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันสำหรับเสรีภาพ ของประชาชนทุกคนนะ ไม่ใช่สำหรับคุณเท่านั้นนะไม่ใช่สำหรับคุณเท่านั้นแต่คนอื่นด้วยคนอื่นที่เขาเห็นไม่เหมือนคุณด้วย นะครับคนที่เอาเจ้าคนที่บอกว่าบอกผมไม่เอาเจ้าผมไม่เอาเจ้า ผมจะบอกให้นะถ้าคุณรักเสรีภาพถ้าคุณรักประชาธิปไตย คุณจะต้องเข้าใจได้ว่าคนอื่นที่เขาคิดไม่เหมือนคุณนะครับที่เขาเห็นว่าเจ้าเนี่ยระบบเจ้าเนี่ยผมไม่เห็นว่ามันดีนะแต่คนอื่นเขาอาจจะเห็นว่ามันดีแต่ในที่สุดแล้วเนี่ย คนสองคนหรือคนหลายๆคนเป็นหมื่นเป็นแสน65 ล้านคนมาโหวตกันเนี่ย ประชามติต้องมาที่หนึ่งเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่า ถ้าเราไม่ได้แบบที่เราต้องการนะเราไม่เอาเราล้มกระดานอันนั้นไม่ใช่เรานะอันนั้นสลิ่มเข้าใจป่ะ นะในประเทศนี้ในอเมริกาเนี่ยผมไม่เคย พอใจกับโอบามาเลยนะ ผมว่ามันนำประเทศลงคลองไม่แตกต่างกับไอ้พญาเฮียที่เมืองไทย นะแต่รู้อะไรไหมประชาชนในประเทศนี้เขาเลือกโอบามาเพราะฉะนั้นผมก็ต้อง ทนอยู่ในประเทศนี้ไปก่อนนะจนกว่า จะสู้กันใหม่ในงวดหน้านะครับในปีหน้าที่จะเลือกตั้งกันใหม่ นั่นคือประชาธิปไตยนะครับไม่มีการมาออกมาเดินกันในถนนเหมือนกับสลิ่มทำ นะ ผมขอนะ ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคน รักเสรีภาพรักประชาธิปไตยคุณจะต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับในประเทศอเมริกาเนี่ยผมจะบอกให้นะ ในอเมริกาเนี่ย ทหารเขารบนี่ในสงครามเนี่ยเขารบเพื่อจะ defend เสรีภาพชีวิตความเป็นอยู่สไตล์ไลฟ์สไตล์ความเป็นอยู่ของคนอเมริกันในประเทศนี้ที่ยังมีความคิดความอ่านที่จะสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้คุณรู้ไหมในประเทศนี้เนี่ยมีคนบางคนที่เอาธงชาติมาเผาทิ้งเข้าใจไหม ไม่มีกฎหมายห้ามนะ คุณอยากจะเผาธงชาติคุณเผาเลยนะครับพวกทหารที่เขารบอยู่ที่ตายอยู่ทุกวันนี้ในสมรภูมิเนี่ย เขาตายเพื่ออะไรรู้ไหมตายเพื่อจะให้สิทธิ์กับไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวกเนรคุณพวกนี้เนี่ย ที่จะเผาธงเข้าใจป่ะ เสรีภาพหมายความว่าถ้าคุณอยากจะชักธงชาติขึ้นเสาคุณทำได้ถ้าคุณอยากจะเอาไปเผาทิ้งคุณทำได้ ถ้าคุณอยากจะเอาเงินมากระทืบเล่นคุณทำได้มันไม่มีกฎหมายบ้าๆบอๆที่จะห้ามเข้าใจป่ะ เสรีภาพในความรักอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเสรีภาพเดียวกัน ที่จะไม่รักที่จะเลือกที่จะไม่รักสิ่งนั้น ถ้าคุณแยกตรงนี้ไม่ออกนะ ผมจะบอกให้สิ่งที่คุณไฟนะไม่ใช่ประชาธิปไตยไม่ใช่เสรีภาพ นะครับสิ่งที่คุณไฟก็คือคุณจะไฟเพื่ออยากจะได้ความสะใจนะครับเพื่อคุณอยากจะเอาชนะ นะคุณก็คือไม่แตกต่างจากพวกสลิมทำพวกทาลิบันที่ตะวันออกกลางหรือพวกไอซิสที่ทำ ที่มันทำอยู่ทุกวันนี้เพื่ออะไรเพื่อมันอยากจะให้ถึงตะวันออกกลางเป็นมุสลิมเป็นอิสลามทั้งหมดนะใครไม่เป็นอิสลามฆ่าแม่งทิ้งไปหมด นั่นเหรอสิ่งที่คุณอยากจะได้นั่นเหรอสิ่งที่คุณอยากจะได้สำหรับสังคมไทย ผมคิดว่าไม่นะ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เก็บไปคิดกันดีๆนะครับถึงจุดนี้ เสื้อแดงมันไม่ใช่เป็นวัตถุนะเสื้อแดงมันเป็นนามธรรมมันอยู่ในนี้ it's right here โอเค มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่โอ้ถ้าคุณจะไปไหนคุณต้องงัดไปวิ่งไปงัดเสื้อแดงออกมาใส่ถ่ายรูปเมื่อไหร่ต้องเอางัดเสื้อแดงออกมาใส่ ถ้าคุณมีอยู่แค่นี้นะเสียเวลาครับเลิกไปเถอะนะเสียเวลาเปล่าๆเสียทั้งเงินเสียทั้งทองเผลอๆคุณอาจจะเสียชีวิตด้วยซ้ำ นะ เลิกไปเถอะ ผมขอฝากไว้แค่นี้นะ